จ้าเอ๋ เก็บมาให้ตามคำเรียกร้อง ฟักเหลืออยู่ดุนที่นู่นอีกสี่ลูก
โอ้ โหกลัวเนี่ย
นี่ขนาดเก็บไปให้ไอ้ใหม่เมื่อวานด้วยนี่ อืม
มันใหญ่ไว้เนาะ
อืมกินบ่ทันดอก
มันใหญ่ไว้
อันนี้สุกคาเครือ
เออ
แต่ลูกนั้นแม่แม่ต้องกินก่อนนะเนี่ยไอ้ลูกเนี้ยมันจะมี
กินแล้ว อืม
เจาะเจาะเนี่ย
อืมอืม อืม
สุกคาเครือหล่นน่ะ นั่นแหละ ได้มากเพิ่นละเพิ่นจิส่วนติมือเนี่ย
ส่วนรถเนี่ย
สุกทั้งสองลูกเลย
โอ
หลุดคว้ทั้งสองลูกเลย อีกลูกหนึ่งเนาคาเครือมันถูกกันนั่นเจาะ อันนี้เกือบเนี่ย
รถ
อันนี้ต้องแว่งออกหน่อยนึงเนี่ย
อืม อืมอืม
แว่งออกหน่อยนึง แต่ลูกนี่ไม่ ลูกนี่ไม่เน่า ลูกนี่หลุดคาเครือคือกัน
อืม เนี่ยกันมันหลุดจังเสียวก็
มันจะมันจะหวาน
อืม ในมัน
ในมันเต็งเต็มที
เออในมันเต็ง
หลุดค้าขวนเพิ่น
หอมมวยหวยเลย
อืม
กินข้าวแล้วบ่หนู
ไม่กินได้แล้วหนูกลับก่อนเลยไปพักผ่อน
เออ
โอเคจ้ะ
อืม
love you.
อืม